สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้เลาะทางจ้าข้างทาง งามงามงามเลยเบิ่งแหน่ สีเหลืองสีแดง สวยงามจังเลยจ้าเนี่ย อยู่ข้างกันโรงน้ำแข็งล่ะจ้าเนี่ยอยู่หน้าบ้านแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ งามคักพี่น้อง ดอกสวยๆ สีแดงสีเหลืองจ้า สวยงาม เบิ่งแน่เบิ่งแน่จ้า ดอกงามค่ะ ดอกสวยๆเลยจ้า เนี่ยเราเบิ่ง ของแท้เด้จ้าเนี่ย ของแท้จับได้นะจ้า จับต้องได้ด้วย งามงาม โอ้ยสวยสวยสวยจ้า งามคักงามแน่ เขาเอิ้นดอกหยังล่ะจ้าจังเสีย <laughs> ดอกอีหยังเนี่ยมางามแท้ฮะเนี่ยตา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 ย สวยงามมากเลยค่ะเนี่ยนะพี่น้อง ดอกไม้ที่สวย เดี๋ยวมานี่ทั้งเหลืองทั้งแดงงามคักจ้า ดอกใหญ่ใหญ่ <laughs> โอ้เย็นตาเย็นใจจ้าเนี่ยเราเบิ่ง เย็นตาเย็นใจจังเลย ดอกไม้ อันนี้สีแดง บ้านเฮาเอิ้นดอกอีหยังแนวอีโถติจ้ะ ดอกอีโถบ่สิแหม่งามแท้ สวยงามจังเลย <laughs> สีเหลืองก็งามจ้า สีสวยสีสวย งามตามเพิ่นปลูกไว้ล่ะจ้า แล้วก็รดน้ำพรวนดินเป็นธรรมชาตินี่ล่ะ งามค่ะงามแน่ งามจริงๆเบิ่งแน่ เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ